สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่หนุ่มทราบใช่ไหมคะว่าคนเราเนี่ย
ครับ
จะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเป็นผู้กำหนด
หรือไม่ก็ต้องเป็นพรหมลิขิต
พรหมลิขิต พระพรหมท่านมีจริงไหมเรายังไม่ทราบนะคะแต่ที่แน่ๆเราเนี่ยแหละสามารถลิขิตตัวเราให้กลายเป็นชะตากรรมค่ะ
ครับ อ๋อ เราต้องทำตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
ลิขิตชีวิตตัวเองให้ได้
ลิขิตตัวเรา
ครับ
แล้วก็เส้นทางของการลิขิตจนเป็นชะตากรรมนั้นมาจากอะไรบ้าง คุณครูจะเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะเสนอคำว่า destiny destiny ที่แปลว่าชะตากรรมค่ะ พี่หนุ่มรู้จักท่านเล่าจื้อไหมคะ
ทราบครับ เป็นนักปราชญ์ชาวจีนครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ท่านเป็นปรัชญาเมธีชาวจีนค่ะ เล่าจื้อกล่าวไว้ว่า watch your thoughts they become words จงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็น words
เป็นคำพูด
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราคิดเรื่อยๆ คิดเรื่อยๆ คิดไม่ดีคำพูดก็ออกมาไม่ดีค่ะ
ครับ
Watch your words they become actions จงระวังคำพูด
ครับ
เพราะคำพูดที่เราพูดออกไปจะกลายเป็นการกระทำค่ะ
อ๋อ
และ watch your actions they become your habits
ครับ
และเธอจงระวังการกระทำ เพราะถ้าเราทำกระทำเช่นนั้นเรื่อยๆ
ครับ
จะบ่มเพาะเป็นนิสัย
ใส
และ watch your habits they become your characters เธอจงระวังนิสัย
ครับ
เพราะนิสัยจะก่อตัวเป็นบุคลิกภาพลักษณะเฉพาะของตน
ครับผม
หรือกมลนิสัย
ครับ
ท้ายที่สุดค่ะ Watch your characters they become your destiny เธอจงระวังบุคลิกที่เป็นนิสัยกมลนิสัยของเธอเพราะกมลนิสัยของเธอเป็นตัวกำหนดชะตากรรมค่ะ
ครับ โอ้โห แสดงว่าเล่าจื้อเนี่ยได้บอกเอาไว้ครบถ้วนทุกอย่างเลย ตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ความคิดคำพูด การกระทำ
ใช่ค่ะ นิสัย
นิสัย
กมลนิสัย
กมลนิสัย จนกลายมาเป็นชะตาชีวิตชะตากรรมของตัวเรา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็คือต้องคิดออกมาจากใจที่ดีก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ กลับมาพบกับ Happy English by KruSomsri ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by KruSomsri ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ